เลส อยู่ในเกมที่ชื่อว่าคนแรกเลยอันนี้ผมไม่แคร์ เอาว่าเริ่มจะ design challenge เลยทุกคนโอเครีบรีบสร้างสร้างถล่มเลยอันดับแรกต้น เมส เมเลสเดี๋ยวอาร์โนเวอร์เดนเทียลอ่ะ แดนิลไมเนลมาอยู่ เดี๋ยวตอนนี้เอ้ยได้ละ ของมีควีนเยโร่อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างลืมกล่าวทักทายโอเค ทุกคนคลิปนี้ มาถึงนะเมืองซิตี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า SimCity นะในวันนี้เราก็มาสำรวจเลเวลที่ปลดล็อก design challenge ได้แล้วทุกคน อ่ะดูดีว่า อืม อ่ะ สีแดงสีแดงดู โอ้แมทเดี๋ยวนะ mass transit ได้เหรอ โอ้หมื่นห้า แพงเกินไปเปล่าโอเคเดี๋ยว ขอไอ้นี่ก่อน คือวันนี้นะครับผมจะทำ design challenge นะฮะให้ดีที่สุดนะฮะ คือทำอะไรรวบๆอ่ะ อ่ะทำไมคนแรก ไม่ใช่ โอ้ยเนาะ ไอ้ก็ไม่เอามาให้อะไรอ่ะ โอ้ โอเค แต่ไม่ใช่ นี่สี่สิบแปด ไม่ใช่ทุกคน มา ไป SimCity เลย ไปคืออะไรเอ้ยไม่ไม่พอพอดี เงินหมดหมดก่อนเงินหมดซะก่อน ดูซิมันมีอะไรขายบ้างเอ้ยมีค้อนอยู่เก็บเผื่อเก็บเผื่อ ถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้จะเห็นเก้าอี้ ของต้องใช้พอดี เก้าอี้เก็บไว้ก่อนอันนี้น่าจะจำเป็น โต๊ะด้วยโอ้โหหมด เงินหมดตูดอ่ะ เอาจริง โอ้เดี๋ยว ของเต็ม ประมาณนั้นแหละที่ผมผมก็จะทำประมาณนะ โอ้เดี๋ยว Metalling Press อันนี้ผมไม่แคร์อันนี้ผมสร้างเลยดีกว่า โอเค อิด โอ้ย ทุกคนขี้เกียจไปเก็บบูลด็อกให้ใหม่ทุกคน ดูที่ว่าเราต้องใช้อะไร อัพบู อ่ะไฟไฟก็ไม่มี สร้างให้เลย ที่เหมือนผมเห็นตะปูสักแห่งหนึ่งแหละอ่ะหมดละโอ้ ตะปูเยอะโอ้โหของของมันเยอะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อน ของมันผลิตโต เดี๋ยวเทสก่อน ดูดิว่า contest contest จบยัง สองชั่วโมงฮะ สมอลเราอยู่ในโหมด small price โอเค อ้าว อะไรอ่ะอ๋อ บูแพ็คบูแพ็คกันใหม่เหรอ โอเคต้องสะสมใหม่อีกรอบนึงนะ โอเคอันนี้คือ อ่ารู้รู้ อะไรก็ได้อะไรลาดคอ อืม เอ๊ มีความรักนะแค่ รู้ อู้ซีเมนต์เจ็ดร้อยสิบสี่เหรียญเหมือน refund นะทุกคนเหมือน refund ของอะไรก็ตามเออ คือต้องคือต้องรอกันเล่นใช่ไหมเนี่ยผมว่าต้องทำตามกูนะ ไม่จะจะทำมาทำไม โอเคได้หมื่นหนึ่งเหรียญนะทุกคนอ่ะ หมื่นเหรียญก็สร้างสร้างนี่ก่อนเด็กนักเรียนอ่ะควรเรียนไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเล่นสันโดษ โอเคดูดีว่าโอ้โห นี่ อิสลามวายสมาร์ทซิม อะไร เฮ้ยบูทาวเวอร์สร้างแล้ว โอ้ นะ เนี่ยไม่ต้องหมุนแค่ สี่หมื่นเหรียญ คุณคุณต้องรอกันเล่นใช่ไหมเนี่ยหาเก็บมาก่อน โอเคได้ได้ละ อัลบั้มทั้งหมด เดี๋ยวขอ increase ก่อนโอ้ increase ไม่ได้ด้วย โอเคคลิปนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะสั้นสั้นนี้แหละแค่นี้แหละ